ที่มีคนมาพูดว่าทำไมหลินไม่ขึ้นไลฟ์ตัวเองทั้งๆที่ตอน Carnival Magic หลินก็เพิ่งไลฟ์ แล้วทีมงาน Carnival Magic รวมถึงทีมงาน Miss Grand Thailand ก็เรียกเราไปถ่าย เยอะมากตามจุดต่างๆเราใช้สถานที่เขา เราก็ต้องถ่ายรูปตามสถานที่เขาคือ ทำงานก็คือทำงานนะคะมันต้องแบ่งกันแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบทุกคืนหลินไม่อยากมาไลฟ์นะหลินก็มาไลฟ์ทุกคืนตอนตื่นมาแต่งหน้าหลินก็ไลฟ์ให้ทุกคนดูเหมือนเดิมหลินก็ยังเป็นหลินของเดิม แต่ว่าเพียงแค่ว่าปีนี้หลินเป็นเจ้าภาพ แล้วหลินอาจจะแบบ ก็หลินก็แค่เป็นคนที่ ชอบเข้าหาผู้ใหญ่ แค่นั้นเอง มันเลยทำให้เวลาที่หลินต้องมาไลฟ์อย่างนี้ให้หลินไลฟ์ไปนี่ให้หลินไลฟ์ไปอย่างนี้ไปแล้วหลินต้องแบบขอบคุณนะคะมันดูจริงใจปะมันถามจริง นี่ทำจริงๆเลยนะแบบให้หลินถือไลฟ์ไปอย่างเงี้ยแบบมันดูเอาหน้าปะ ไม่ใช่ดิมันต้องแบบ เวลาอยู่กับผู้ใหญ่หลินไม่เคยจับโทรศัพท์เลยนะไม่ว่าจะต่อหน้าพี่กบพี่คิม ใครตอนประชุมไม่กี่ประชุมชุดประจำชาติหลินได้ประชุมอยู่แป๊บเดียวอ่ะแล้วหลินบอกทุกคนว่าโอเคเดี๋ยวหลินอะ จะรีบขึ้นมาไลฟ์กับบอสก่อนนะชุดประจำชาติแป๊บนึงเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันพรุ่งนี้ มันไม่สามารถเลยที่หลินจะแบบผู้บริหารขอบคุณนะคะที่หนูจะสั่ง มันตลกอ่ะ ลืมอะไร
สายชาร์จ พี่ขอน้ำหน่อย
โอ๊ย
น้ำพวกพี่ก็หมดแล้ว
แม่นี่ไม่ได้แบบนอยหรือโกรธอะไรเลยหลินแค่อธิบายใน
จากน้ำเปล่า
มุมวันนี้ที่หลิน
ชาร์จอันนู้นพี่ไปใช้
ไปทำงานมา จริงๆอะหลินอะ แต่งตัวเสร็จคนแรกอะไรคนแรกถ่ายรูปเสร็จแล้วแต่ไปปุ๊บ เขาเรียกหลินไปถ่ายรูปไปทำอะไรก่อนสักอย่างเพราะหลินเสร็จคนแรกนึกออกปะหลินเสร็จคนแรกหลินก็เลยเข้าไปในคาร์นิวัลก่อน ไป test รถที่น้องๆต้องนั่งเข้าไปไป test แสงนู่นนี่คือหลินเป็นคนแรกที่เสร็จก่อน ก็เลยต้องเป็นตัวแทนที่ต้องไปแบบ ลองนู่นนั่นก่อน ก็ไม่แปลกเลยที่หลินจะไม่มีเวลาแบบมาลงรูปหรือไม่มีเวลาไลฟ์
มันไม่ได้ลงนะคะกระป๋องมันเปิดอ้าไว้
คืออันนี้หลินไม่ได้อยากพูดเลยนะแต่หลินอยากพูดให้ แบบแฟนคลับหรือทุกคนที่รอหลินไลฟ์อยู่ทุกวันเนี่ย เข้าใจหลิน ว่าแบบ
ไม่ได้ลบเท่ากับ เอาเดี๋ยวให้ดู
ว่าหลินมีสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนอกเหนือจากการแบบ คือคอนเทนต์ รูปอะไรหลินพยายามหลินก็ทำ ทุกอย่างเสิร์ฟทุกคนตลอดแล้วก็แต่สิ่งที่มันเพิ่มมากกว่านั้นอย่างเมื่อวานอะเดินออกจากงานกาล่าเสร็จใช่ไหมหลินเดินออกมาหลินก็ต้องเดินมาส่งผู้ว่าท่านภริยาผู้ว่าพรุ่งนี้ที่เราจะไปเจอกันขึ้นรถแล้วก็มี เพื่อนฝรั่งของคุณผู้ว่าที่เขามาดูงานหลินก็ออกไป say แบบ thank you ขอบคุณนะคะที่มา จังหวะนั้นจะให้หลินถือโทรศัพท์ ไลฟ์ มันก็ไม่ได้อ่ะ ส่งภรรยาผู้ว่าขึ้นรถ มันเป็นจังหวะที่แบบพี่กบพี่คิมยืนอยู่แล้วหลินก็แบบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แบบมาดูงานวันนี้เพราะงานทั้งหมดเกิดขึ้นโดยพี่กบพี่คิมที่เป็นเจ้าภาพแล้วเราอยู่กันแบบครอบครัวมาแล้วหลินให้เกียรติทางพี่กบพี่คิม แล้วถ้าหลินทำตัวเหมือนเด็กงงแงงงเงงอะไม่สนใจผู้ใหญ่ไม่สนใจคนที่เขามาแบบให้ความสนใจกับจังหวัดเราคือภูเก็ตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นจังหวัดที่ให้เกียรติวัฒนธรรมตัวเอง มากๆนะคะ แล้วก็หลินก็เคารพในผู้หลักผู้ใหญ่ในภูเก็ตทั้งหมด ก่อนหน้านี้ตอนที่หลินอยู่ภูเก็ตพี่กบกับพี่คิมพาหลินไปเจอผู้ใหญ่เยอะแยะมากมายมากในภูเก็ต หลินถึงบอกไงว่าภูเก็ตมันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งของหลินเลยตอนนี้หลินกลับมาภูเก็ตในฐานะ ผู้เข้าประกวดก็จริงแต่เราก็ยังอยู่ในฐานะที่ เราเป็นเจ้าภาพ เราเป็นเด็กพี่กบพี่คิม พ่อเหมือน feel แบบพ่อต้องมาสั่งเหรอว่าลูกมาสวัสดีเขานะ ลูกมาส่งเขานะ คือหลินนะเป็นคนที่แบบ ป๊าป๊าไม่ต้องพูดไม่ต้องสั่ง หลินรู้หน้าที่ตัวเอง แล้วหลินก็เลยหลินขอโทษที่แบบหลินอาจจะมีเวลามาไลฟ์น้อยนี่หลินอยากแบบอธิบายจริงๆกว่าหลินจะได้ขึ้นห้องอะหลินขึ้นช้ากว่าทุกคนมีเมื่อวานมั้งที่แบบหลินแบบวิ่งขึ้นมาแบบเร็วๆอะเพราะหลินหาโทรศัพท์ไม่เจอวันนี้หลินก็ไม่เจอโทรศัพท์หลินเหมือนกันกว่าหลินจะได้จับโทรศัพท์คือ งานคาร์นิวัลทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว หลินไม่คิดเยอะเลยนะหลินแค่อยากให้ทุกคน หลินวันนี้หลินแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าวันนี้หลินไปทำอะไรมาบ้างทำไมหลินถึงหายไป ทำไมหลินถึงนู่นนี่นั่น ไอ้อย่างวันนี้เอาตอนเที่ยงใช่ไหมหลินบอกว่าโอเคให้มินไลฟ์ไปเลยเพราะหลินไม่ไลฟ์เพราะอะไร หลินตัดงานส่งลูกค้าอยู่หลินไม่อยากดองงานหลินเป็นคนไม่ดองงาน ลูกค้านะคะแล้วก็มีลูกค้าอีกหลายๆคน มากๆที่จ้างงานหลิน รวมถึง งานที่มีก่อนเข้ากองด้วยทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะว่าหลินยังเป็นอินฟูอยู่ งานมันยังมีค้างคาอยู่บ้างซึ่งอันนี้เราก็ อธิบายให้พี่ปอนพี่กบพี่คิมฟังไปแล้วว่าหลินยังมีงานของหลินอยู่นะที่มันยังค้างคาอยู่
เราเจอกันวันไหนนะ
หน้าที่อินฟูคือต้องตัดงานให้ไว
อ๋อวัน
แต่หลินก็ไม่ได้ทิ้งการที่หลินแบบ มาไลฟ์ให้ทุกคนดูก่อนนอนตื่นนอนหลินก็ไลฟ์ตลอด
เหมือนกับเรา มันปวด
อันนี้หลินแบบแค่อยากให้ทุกคน มองมุมมองหลินอีกอันหนึ่งบ้างว่า หลินก็ ยังมีหน้าที่ของตัวเองอีกหลายๆอย่างที่ต้องทำ บางคนบอกเอ้ยหลินไม่เสิร์ฟ แฟนคลับเลยคือแบบ ไม่ใช่อะทุกคนหลินทำอยู่หลินไม่ได้ร้องหลินไม่ได้ร้องไห้หลินแค่เช็ดตาแล้วตามันแดง แต่หลินแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆว่า หลินไม่ได้ลืมหน้าที่ตัวเองในทุกๆวันนะคะ หลินกำลังทำทุกอย่างให้ดีที่สุด หลินมีหลายฝ่ายที่หลินต้องดูแล รวมถึงแฟนคลับหลินก็ไม่ลืม
เช็ดหน้าแล้วเหลือแต่ล้างหน้า
ถ้าหลินมีโทรศัพท์อยู่ในมือสัก3เครื่องอะ เอาเลยแล้วเขาไม่ยึดโทรศัพท์นะ หลินลงทุกช่องทางแล้วตอนแรกทุกคนบอกหลินไม่เล่นทวิตเตอร์เลยตอนนี้ก็พยายามเล่นทวิตเตอร์ที่สุด เท่าที่จะทำได้เลย ทุกคนอยากให้หลินปรับปรุงอะไรอะหลินไม่เคยออกมาแก้ตัวเลยเนาะแบบทำไม่ได้ไม่อยากทำ ทำไม่เป็นไม่โอเค ทุกคนอยากทำหลินทำอะไรทำหมดเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ ยังมีส่วนที่เข้าใจหลินอยู่ แล้วก็ โอเคไม่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจหลินไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้มาอยู่กับหลินเขาไม่ได้เห็น หลินตอนที่
พี่เคยฟังเพลงฟ้าของแท้เปล่าเนี่ยหนูว่าเป็นคนร้องเองฟังปะล่ะ
หลินทำอย่างอื่นไง It's okay I get that แบบ ถ้าหลินเป็นแฟนคลับใครหลินก็อยาก
เป็นคนดังค่ะดังมาก
เห็นเขาบ่อยๆนะคะ It's okay เลยเหมือนแบบ feel แบบเราเป็นแฟนคลับ Blackpink อยากให้เขามาไลฟ์ตลอดเวลาแต่ว่า
หล่อสิหล่อมากด้วย
เราก็อย่าเพิ่งลืมไปว่า เขามีงานต้องทำ It's okay I get it ตอนนี้ไม่รู้จะทายาเลยยาเยอะ ต้องกินยาไม่ได้กินยาตั้งแต่เมื่อวานลืม นั่นแหละ กินยาก่อนแล้วเดี๋ยวจะแปรงฟัน โอ้ยไม่มีน้ำจริงหรอ
แช่แล้ว
ขอกินก่อนได้ป่ะจะกินยา ไม่แช่ขวดหนึ่งได้ไหม ไม่กินน้ำเย็น
ว่า
อยากให้ทุกคนมองอีกแง่นะการที่พี่หลิน
โอ้ยหนูลืมไปว่าหนูมีเครื่องนวดหนูจะให้ดู
ได้ไปพื้นที่คนอื่นบางอัน อันนั้นน่ะเข้าใจแต่ว่า เข้าใจว่าอยากให้เราไลฟ์ช่องตัวเองด้วยอันนี้หลินไม่ได้จะบอกแบบว่าใครนะแต่ว่าหลินอยากให้รู้ว่าที่หลินหายไปอะไรเงี้ยหลินทำงานนะคะ ไม่กินขนมแล้วคืนนี้ เป่าผมสวดมนต์นอน คือไม่ได้กินยาที่หมอให้เลยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานลืม ทุกคนเตือนหลินกินยาด้วยนะ หลินลืมอ่ะ
น้องเสียบปลั๊กก่อนนะ พักก่อนได้แล้วพี่มิ้นได้ เดี๋ยวก็นอนแล้ว เสียบไง
ฝันดีค่ะทุกคนขอบคุณที่รอ
นี่
ขอบคุณนะคะ คือหลินไม่ได้มาแก้ตัวหรือแก้ต่างนะแต่แบบ หลินจะทำให้มันเต็มที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พี่
อะไร
จักรจีมานี่เอาขามานี่
มันคือ
มานี่มานี่เอานั่งนี่เอาขามานี่ เอาขาวางนั่งลงมา
โอ้ยอยากนวดอ่ะ
มันขยับปะเนี่ย
ขยับ
ไหนมันบวกอีกดิ บวกไงอะอันนี้คืออะไร
อันนี้ไม่รู้สึก อันนี้ดีกว่า ไอ้หมุนหมุนนี่คือ อ่ะ ไอ้หมุนหมุนน่ะดีสุด
เอาหยับออกไปอีก
เฮ้ยคืนนี้เจอแน่
มันขยับอยู่ปะ
ขยับ เก้าอี้นี้ตอนแรกมันอยู่ไหนวะ อ๋อมันคือเก้าอี้ที่พี่แต่งหน้า เอานี้เข้านี้ก่อนมิ้น เดี๋ยวไป โอ๊ย
อยากมองคนเดียว
วางกล่องเครื่องสำอางไว้ข้างนอก ขี้เกียจเป่าผมอะอยากนอน
ที่เบอร์3มันมีระดับความแรง
กินยาย่างกินเร็ว พรุ่งนี้ตื่น7 โมง
อ๋อ
โอ๊ย วางทีละอย่าง ยังไม่ได้ทา ต้องทายาอะไร ไม่ต้องปลุกเมื่อเช้าก็ตื่นเอง อยู่เครื่องสำอางก่อน
เธอจะหลับฝันดี
แม่ไปอาบน้ำแล้ว พี่ต้องหายาทาฟกช้ำก่อน เหมือนจะมี ที่พี่ไอซื้อให้เจอแล้ว
ฉันไม่ได้มา แค่ให้นอน
แล้วก็
คอได้ปะ
ฮะ มิ้นมันเอาไปขาแล้ว แล้วถ้าอาจารย์เจ้าเคยเอาเท้าไว้ตรงเนี้ย ให้ดี สายชาร์จแบตหายไปไหนหมด โอ้ เท้าเป็นไงเจ็บไหมที่สะดุด คือมันไม่ได้สะดุดเท้าฉันอะคือ เราติดเดินแบบ
ไม่โดน
คือติดเดินแบบลากเท้าแบบลากนิ้วโป้งใช่ไหมเวลาเดินใส่ส้นสูง แล้ววันนี้ดันถอดรองเท้าตอนอยู่ในคาร์นิวัลเมจิก ก็เลย ขูด
คุณลูกค้าวางนะคะเดี๋ยวทำเล็บให้
นิ้วโป้งไปกับ พื้น
แล้วทาไม่ได้ดูดิพี่ถ้าทานี่จะมือ
ขูดนิ้วโป้ง ไปกับพื้นมันเลยเป็นแบบฟืบ พี่หลินเป็นอะไรกับพี่แนน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันต้องชาร์จแบตเหรอ
เป็นพี่น้องกัน
ชักปลั๊กแล้วอ่ะน้องหมุนอยู่อ่ะ
เป็นพี่น้องเป็นญาติกัน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วไฟยังเขียวอยู่ด้วย
เป็นมากกว่าคำว่าเพื่อน
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ปอนเท้าหนูไม่ได้ ปวดแต่ว่า เท้าหนูมันขูดกับพื้น
อ๋อมีแบตในตัว
มันเลยแบบเจ็บๆแสบๆอ้าว มีแต่กล่องไม่มียา เอายาหายไปไหนอ่ะ
ชอบชอบ
อ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะพี่แจ็ค อาบน้ำเลยค่ะ
เจอแล้ว
Fantasy Fantasy
พรุ่งนี้ต้องไปพบผู้ว่า
อาบน้ำก่อนนะคะทุกคน
ในห้องหลินไม่มีที่ไว้ ใช้อันนี้ได้ไหมอ่ะ พี่หลินมีความคิดบวกมาก ฮิวใจกับคนที่บั่นทอนแย่ๆหลายๆคน ปลูกความคิดได้ดีมากเลย ไม่คือหลินไม่ หลินเข้าใจ จะพูดไงดี
บ๊ายบาย นอนพี่
ทายาก่อน หลินไม่เคยโกรธเขาหรือโกรธใครที่มาว่า เพราะว่า ทุกคนมีความคิดเป็นของ ตัวเองค่ะ รวมถึงตัวหลินเองด้วย เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้อะ ว่า แต่ละคนจะ คิด ยังไงหรือว่ามองเรายังไงหรือว่า ไม่ชอบเรายังไง Everything so fine มากทุกคน แต่มันไม่ใช่ว่าหลินไม่รับมานะ หลินก็รับมา แต่ว่า แบบ ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าต่อให้อธิบายแทบตาย เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่นั่นมันไม่ใช่ point ค่ะ การที่เราออกมาพูดมันไม่ได้หมายความว่าเราแก้ตัว แต่ว่ามันคือ สิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ เพราะว่าหลิน ถ้าใครอยู่กับหลินมาตั้งแต่แรกหลินจะบอกเลยว่า หลินไม่เคย โกหกความรู้สึกตัวเอง ไม่เคยแต่งเรื่องมาโกหกความรู้สึกใคร เพราะทุกครั้งที่หลินพูดอะไร หลินจะพูดเหมือนเดิมตลอดตั้งแต่ แรกจนถึงทุกวันเนี่ย So ทุกอย่างมันเลย flow with the go go with the flow มาก ฝากเขาด้อมด้วยนะคะ ชอบน้องอายเวลาอยู่กับหลิน ก็นั่นแหละ เพราะว่านิสัยคล้ายกัน หมายถึงว่า อะไรอย่างนั้น กินเม็ดฟูด้วยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแหละ เจ็บไหม เจ็บมากวันเนี้ย สู้ๆนะต้าขอบคุณนะคะ มาร์กหน้าไหม เดี๋ยวมีหรือเปล่า โอ้ยหนาวจัง เครื่องสำอางไปเอ้ยกล่องเครื่องสำอาง ไม่มีที่มาร์กหน้า เดี๋ยวไปหาดูก่อน เอ๋คนอย่างหลินทำไมถึงไม่มีที่มาร์กหน้านะ